กลับไปแล้วก็เลยนะครับหลวงผมก็แสนบอก วันนี้ไม่ชอบอยู่แล้วแสนก็ดูได้วันนี้เราแค่เกมใหม่ครับ ก่อนอื่นเราต้องนอน โอเค ต้องเอาเลย ไอ้แซนไปไว้ไหนอะ เลยแซนเลยแซนอยู่ไหน อ๋อรู้แล้วไว้ไหน โอเค นี่แหละ ถูก
คลีนสะอาดใหม่ไหนก็แฮปปี้
อืมหืม โอเค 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 อืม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  ด้วย ตืดไอ้ตืด ว่ามึงตืดเลย โอเคป่ะ แบบนี้อย่าให้รู้นะใครสร้างจะไปหาเลย โอเค รู้แล้ววิธีเล่น ขอไม่ได้โกง แต่ข้า แค่โคตรโกงฮือ กูยังชั่วร้ายไม่เสร็จเลยมึงนี่ ทำไมไม่
ต่อบุคคลที่3ในลักษณะว่าเป็นบุคคลใกล้ชิดเบื้องสูงชั้นสอบสวนจำเลยให้การปฏิเสธและในชั้นศาลจำเลยก็ยังคงให้การปฏิเสธศาลนัดตรวจพยานหลักฐานเพิ่มเติมในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้เวลา 9 นาฬิกาครับ
เย้ผ่านได้แล้ว
รายละเอียดของข่าวนี้ได้นะครับในข่าวรอบวัน 16:40 น.ครับ
เอา บาบาบา เฮ้ยอะไรเนี่ยกงเป็นไร อ๋อสรุปแบบนี้ให้เปิดโหมดซอมบี้ด้วยเนาะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยว จากมุดท่อ โอเค เหล็ก ไม่เจออะไรเลยเอ๋หัวร้อนหัวเราะหัวเราะไม่ได้หัวร้อนหัวเราะสิ โอเค มันก็ต้องตอนค่ำอยู่แล้วปะ โอเค นั่นไง เดี๋ยวต้องขึ้นต้องหาทางขึ้น ซึ่งผมไม่รู้ว่าทางขึ้นจะอยู่ไหนอะดิ โอ้โอ้แหลก น้องเครื่อง เออ นี่ มันไม่มีอะไรฮะ เออ ก็เจอทางเลย โอ้แล้ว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  ไงทาง อะไรวะเนี่ย ทางไผ่วะ ไผ่วะ แค่จี มันอยู่ไหนสกูบี้ดูนายอยู่ไหนเอาผิดเรื่องโทษ ก็นานนานจริงๆเราไม่ได้โดนนานนะ โอ้ตายเลย เมื่อกี้น่าจะมีจุดสี่ ลงไปทางนี้ โอจิ เลสแซน แดงเพื่อนกู
โอเคมาครับ
อะไรวะ
110 กรัม อันนี้เป็นผงฟูครับ ตัวนี้เราใช้1ช้อนโต๊ะครับ เวลาเราตวงปุ๊บเราก็จะปาดหน้าครับ
ไหน เดี๋ยว
เพื่อที่ว่ามันจะได้รับ
ชอบการปาดหน้ามากที่สุดเลยปาดหน้าแบบปวดตัวปาดหน้าเค้กนะคะ
ตัวนี้จะเป็นเกลือครับเกลือ2.5ครับ ครึ่งช้อนชา
ครึ่งช้อนชา
โอเค
1ถ้วยตวงครับผม
ตอนนั้นเดินไปตรงไหนนะ คิดไม่ออกไง
เห็นไหมครับ1ถ้วย
โอเคโอเคโอเค
นี่ตัวนี้คือ
เราก็ลงมาทางนี้
3ถ้วยตวงครับ
เราก็จะหาทางขึ้นโจโจ นี่ไงทางนี้
เริ่มตวงเลยครับ
เราก็สงสัยนั่นคือรูอะไรเลยกระโดด ฮึบอื้ออื้อ ด้วยเถอะ โอเคโอเค โอเค โอเค ทำไมพี่กระโดดได้วะ รู้แล้วทำไง เฮ้ย อืบ
โอเค เดี๋ยวเรารอผสมพร้อมกันนะครับ
โอเค
โอเคมาตอนนี้เราผสมไข่ไก่2ฟองครับ เต็มไปเลยครับ คุณแม่คนครับ
อะไรเนี่ย
ไม่ครับแค่เริ่มเข้ากันนิดนึงต่อไปเราจะเริ่มใส่นม
โอเคมาฟุ
ใช้ครึ่งถ้วยตวง
ครึ่งถ้วยตวง
เงี้ย ไปเลือดไม่ฉันไป อ๋อ
โอเคแล้วเราก็
ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ
ต้องคนไปในทิศทางเดียวกันไหม
ไม่เป็นไรครับอันนี้เราแค่คนให้เข้ากัน
โอเค ผมก็มาแล้วผมต้องกึกกึกกึก
เริ่มเข้ากัน
ไม่ได้ใช่ไหมขอเวลา โอเคนะครับผมตอนนี้ ผมก็ผ่านมาได้ด้วยไม่ดี จริงนะ ต้องไปทางไหนวะ ทางนี้เหรอ ขุด เราต้องมาเป็นชาวขุดเราคือชาวขุดเราไม่ได้ชาวล็อก ขุด แตกแล้ว เอ้ย เออ ทำไม เออ โอเค โอเคสงสัยเราต้องบินไป โอเคนะครับผม เฮ้ยทำไมช้าจัง ทำไมเครื่องมึงไม่ได้ยินเสียงเลยวะ โอเคมา ต่อ แตกสิ
จริงๆเราน้ำตาลก่อนแต่ว่า น้ำตาลเนี่ยมันเป็นมือถือ
เออเพื่อคือตาย คิดถึงการตายดีนะ โอเค อือฮึ ไม่อะไรสักอย่าง ต้องโกงละ โอเคต้องทุบทุกบล็อก ต้องทุบทุกบล็อก ดูดิมือแทบจะไม่ทันมือแทบตามไม่ทัน
เวลาสังเกตง่ายๆเลยครับเพราะว่าตอนนี้เห็นไหมว่ามันสีเหลืองครับมันจะเริ่มขาวขึ้นครับ มันจะเริ่ม
มันจะไม่มี มันจะไปไม่ได้ ก็เหมือนไม่มีทางไปอยู่ดีแหละ ไม่มีทางออก ดีเอ็น
เลี่ยมไม่ให้ของไม่ได้เลี่ยมนะ
อะไร
ผมเรื่องหนังกีฬา
อ๋อ พระ เลี่ยมพระโอเคมา ต้องหาทางอื่นออก ยอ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 แล้วในก็ ผมโกงเพื่อหาทางออกเจอแล้ว เนี่ย อะไรสักอย่าง อ่านอังกฤษไม่ออก ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิด
เหลือกี่ชิ้นไปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรา
เหมือนจะไม่มีทางไปจริงๆแฮะ เฮ้ยทาง ขอจบคลิปละ คลิปสุดท้าย